ก็สวัสดีทุกท่านนะครับ วันนี้วันที่ 3 กันยายน 2567 นะครับ กับผมที่สวนไม้ป่าเศรษฐกิจ สวนพยุงฮวงหัวลี่นะครับ ที่บ้านกุดกว้าง ตำบลกุดน้ำใส อำเภอน้ำพอง จังหวัดขอนแก่นนะครับ ตอนนี้ก็ประมาณบ่ายโมงครึ่งนะครับ วันนี้ไม่ได้ตั้งใจที่จะมาทำสวนนะครับ พอดีมาธุระที่ น้ำพองนะครับ ก็เลยแวบเข้ามาดูสวนนะครับ วันนี้ก็ได้งาน ได้ต้นปลูกต้นกล้วยอยู่ประมาณ 8 ต้นนะครับ เอาต้นกล้วยที่หนาๆอยู่ในสวนนะครับ ออกมากระจายปลูกในสวนที่ยังไม่มีต้นกล้วยนะครับ ก็ ตั้งใจว่าช่วงหน้าแล้งนะครับ จะได้เป็นพี่เลี้ยงให้ต้นไม้ไม้ผลแล้วก็ ไม้พยุงนะครับ ช่วงนี้ก็พายุเข้า อากาศครึ้มๆนะครับ อันนี้ตอนบ่ายโมงครึ่งดูท้องฟ้านะครับ ครึ้มๆเลย นะครับ เมื่อคืนฝนก็ตกนะครับ วันนี้จะพาเดินเลาะสวนอย่างละเอียดเลย นะครับ ก่อนอื่นก็ขอ แนะนำโครงสร้างของสวน โครงสร้างสวนของผมอีกรอบหนึ่งนะครับ สวนของผมมีพื้นที่อยู่ทั้งหมด อยู่ 3 ไร่นะครับ ก็จะมีบ่อน้ำนะครับ 2 งานนะครับ แล้วก็มีคลองนะครับอยู่ทั้งหมด 5 คลอง นะครับ เป็นคลองที่รับน้ำจากชลประทานนะครับ ที่ น้ำพองตรงนี้ก็จะมีระบบชลประทานที่ส่งตามท่อนะครับ อันนี้คือคลองแม่นะครับที่รับน้ำชลประทาน นะครับ ตอนนี้ถ้าเกิดช่วงหน้าแล้งไม่มีน้ำเราก็สามารถที่จะขอ ให้เขามาเปิดน้ำให้นะครับ เขาคิดชั่วโมงละ 15 บาทนะครับ แต่ว่าช่วงหน้าฝนอย่างนี้น้ำเต็มคลองทั้งหมดเลยนะครับ ผมก็จะปรับท่อ PVC นะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูว่าปรับยังไงนะครับ ผมก็จะมีท่อ PVC 4 ท่อ สำหรับเชื่อมเข้าคลองย่อยนะครับ ลักษณะการปลูกของผมก็ปลูกแบบเหมือนกันทั้ง4เหมือนกันทั้ง 5 คลองเลยนะครับ ก็คือตรงตะพักนี่ผมก็จะปลูกต้นหมากนะครับ ต้นหมากนี่ก็จะระยะห่างก็น่าจะประมาณสัก 3 เมตรนะครับ แล้วก็มีต้นมะพร้าวนะครับ เป็นมะพร้าวพันน้ำหอมเป็นมะพร้าวน้ำหอมพันเตี้ยนะครับ ก็ปลูกระยะห่างประมาณ 6 เมตรนะครับ แล้วก็ถัดขึ้นมาอีกนิดนึงก็จะเป็นต้นพยุงนะครับ เป็นพยุงฮวงหัวลี่นะครับ ตัวนี้ปลูกวันที่ 1 พฤษภา 66 ปีที่แล้วนะครับ ตอนนี้ก็ครบปีกว่าๆแล้ว ปีกับ 3-4 เดือนแล้วนะครับ บางต้นก็จะมีความสูงที่ 3 เมตรก็มี 2 เมตรก็มี บางต้นก็ เพิ่งจะไม่ถึงเมตรก็มีนะครับ แล้วก็ถัดขึ้นมาก็จะเป็นต้นกล้วยนะครับ กล้วยผมก็จะเป็นกล้วยน้ำว้าบ้านเราธรรมดานะครับ แล้วก็จะมีกล้วยไข่กล้วยหอมนะครับ ส่วนร่องตรงกลางนี่ผมก็จะปลูกเป็นไม้ผลนะครับ ไม้ผลนี่ยังไม่ถึงปีนะครับ ผมทยอยปลูกมาเรื่อยๆ พื้นที่ของผมก็จะติดกับสวนของพี่สาวแฟนนะครับ ส่วนตรงนี้แต่ก่อนเขาปลูกมันนะครับ ตอนนี้มาปลูกเป็นข้าวโพดนะครับ ซึ่งสวนของผมก่อนที่จะปรับโครงสร้าง แต่ก่อนก็เป็นสวนอ้อยนะครับ เขาก็มาเช่าทำอ้อยอยู่หลายปีเหมือนกัน นะครับ ทีนี้ผมมาปรับสวนก็ยกเลิกสัญญากันไป นะครับ อย่างต้นไม้ที่ผมปลูกไว้ตรงกลางตัวนี้นะครับ ก็จะเป็นลำไยนะครับนี่ อันนี้เป็นต้นลำไย นะครับ กล้วยนี่ ลูกเยอะมากนะครับ ตอนนี้ น่าจะเกือบทุกกอเลยนะครับ ก็จะมีกล้วยออกมาแล้ว นะครับ ผมกลับมาทุกครั้งผมก็จะได้กล้วยประมาณสัก3เครือนะครับ เอาไปขายที่ จังหวัดมหาสารคามนะครับ อย่าง2กอนี้ก็จะมีกล้วยออกมาแล้วนะครับ 2-3 กอนี้มีเครือกล้วยออกมาแล้วนะครับ ผมก็จะปลูก ไม้ผลนะครับ อันนี้ระยะห่างก็ประมาณสัก 6 เมตรได้นะครับ ส่วนกล้วยที่อยู่ตรงกลางเป็นกล้วยไข่กำแพงเพชรนะครับ อย่างนี้นะครับก็ เครือกล้วยออกมา อย่างน้อยก็จะมี สัก 6-7 หวีนะครับต่อเครือ นะครับ ต้นกระท้อนยังไม่สวยเท่าไหร่นะครับ ก็จะมีต้นมันที่หลงเหลือที่ปลูกที่เขามาเช่าปลูกนะครับ อันนี้เป็นเครือเล็กๆนะครับ ก็เกือบทุกกอนะครับ ก็จะมีเครือแล้ว ตอนนี้ผมก็น่าจะปลูกกล้วยเต็มสวนแล้วนะครับ ก็คือปลูกช่วงนี้เขาก็จะไปออกลูกช่วงหน้าแล้งนะครับ ก็ผลผลิตก็จะไม่ได้เท่าไหร่นะครับ แต่ว่าหลักๆผมก็ปลูกให้เขาเป็นพี่เลี้ยงนะครับ อันนี้เป็นต้นมะม่วง ลืมแล้วต้นอะไร อ๋อ อันนี้เป็นมะม่วงเบาใต้นะครับ ปลูกได้น่าจะ 2-3 เดือนแล้วนะครับกำลังแตกยอดเลย อันนี้เป็นลักษณะกล้วยที่ผมปลูกใหม่วันนี้นะครับ ก็เป็นกล้วยน้ำว้า อันนี้เป็นมะม่วงอกล่องนะครับ พันธุ์พื้นบ้านนะครับ ผมก็ปลูกได้ ประมาณสักเดือนหนึ่งมะม่วงอกล่อง แล้วก็ แทรกไปด้วย อันนี้มะม่วงเบาใต้นะครับ ผมก็จะมีต้นกล้วยปลูกไว้ตรงกลางนะครับ ของต้นไม้ผมทุกเกือบทุกช่องว่างนะครับ อันนี้เป็นมะม่วง มะม่วง3ฤดูนะครับ หรือโชคอนันต์ อันนี้ ออกลูกไปแล้วผมก็เลยตัดแต่งกิ่งใหม่นะครับ ก็จะคละๆกันอย่างนี้นะครับ อันนี้เป็นฝรั่งจิมจูนะครับ ผมก็จะมีอยู่3ต้น กล้วยเครือเล็กๆก็มีนะครับ ที่ยังไม่สมบูรณ์ พื้นที่ตรงนี้นี่ริมฝั่งนี้นี่ดินก็น่าจะยังไม่สมบูรณ์เท่าไหร่ ผมก็ให้เขามาตัดหญ้านะครับ แล้วก็มาคลุมหญ้าไปเลย นะครับ อันนี้เป็นต้น มะม่วง3ฤดู ผมก็ตัดแต่งกิ่งนะครับกำลังแตกยอดออกมา พอยอดออกมาเขาก็จะมีอะไร มีดอกออกมานะครับ มะขามเปรี้ยวยักษ์อย่างนี้ผมก็ปลูกไว้ อันนี้เป็นต้นพยุงฮวงหัวลี่นะครับตัวนี้ก็3เมตรแล้วนะครับ ลำต้นก็ ใหญ่กว่าหัวแม่มือแล้วนะครับอันนี้ ปีกว่าๆนะครับ อันนี้ก็เป็นฝรั่ง กิมจูนะครับ กำลัง ออกดอกก็มีแล้วก็ติดลูกก็มีนะครับ อาทิตย์ก่อนหน้านู้นนะครับผมก็มาใส่ปุ๋ยนะครับปุ๋ยอินทรีย์ผมก็ ใส่ลงตรงโคลนต้นไม้ทุกต้นเลยนะครับ <coughs> ต้นหมากนะครับต้นหมากเนี่ยผมปลูกได้ประมาณปีหนึ่ง นะครับกำลังสวยเลยนะครับต้นหมาก อันนี้เป็นหมากสูงนะครับ หมากสูง พยุงฮวงหัวลี่นี่ผมปลูกน่าจะประมาณสัก130ต้นนะครับต้นหมากก็น่าจะใกล้เคียงกันก็ประมาณ130ถึง150นะครับ ตรงริมคันแดนตรงนี้นะครับก็จะเป็นไม้ที่ปลูกเป็นรั้วไว้นะครับ เป็นไม้เก่านะครับไม้มะขาม ไม้กระถินไม้ข่อยนะครับ ด้านบนนะครับตรงริมสุดผมก็จะเอายางนามาปลูกนะครับ บางต้นก็เพิ่งปลูก ได้ประมาณสัก1เดือนนะครับ ปลูกแถวนี้ไว้ประมาณสักเกือบ20ต้น ก็ใส่เชื้อเห็ดแล้วนะครับ เดี๋ยวผมพามาเดินดูด้านบนก่อนนะครับตรงนี้ <coughs> อันนี้นะครับ ยางนาอันนี้ปลูกได้ปีหนึ่งแล้วนะครับ กำลังสวยเลยนะครับ ยางนาน้อยนานะครับ ต้นสระก็ปลูกคละๆกันไป นะครับ ต้นกล้วยนี่โอ้ยอมรับว่าสวยมากเลยนะครับ กอนี้นี่ น่าจะประมาณสัก 7-8 ต้นนะครับยายไม่ให้ตัดออกนะครับ ตรงนี้ก็อย่างกอนี้ก็มีเครืออยู่ทั้งหมดนะครับ3เครือแล้วนะครับกอนี้3เครือเลยนะครับเครืออย่างใหญ่เลย น่าจะ8หวีขึ้นนะครับนี่8ถึง10หวีได้นะครับ ติดลูกดีมากนะครับต้นกล้วย สละบางต้นก็ยอดกำลังพุ่งเลยนะครับ ต้นสละ อย่างกล้วยเครือนี้นะครับ ดู ผมว่าน่าจะ 12 หวีได้นะครับ กล้วยเครือนี้ อย่างกอนี้ก็จะมีอยู่ 2 เครือใหญ่ๆเลยนะครับ อย่างใหญ่เลย อันนี้เดี๋ยวผมมาตัดปลีกล้วยนะครับ ตัวนี้ยังไม่ได้ตัดปลีกล้วยไป ก็อีกกอหนึ่งนะครับ กอนี้ก็กี่เครือนะครับ กอนี้ก็2เครืออย่างใหญ่เลยนะครับ กล้วยติดดีมากเลยนะครับ ผมก็มาเอาหน่อกล้วยจากตรงนี้แหละ ขยายพันธุ์ไปเรื่อยๆนะครับ เต็มสวนแล้วนะครับกล้วย น่าจะมีร่วมน่าจะ 60-70 กอแล้วนะครับ กอละเครือ2เครือนะครับ อันนี้ติด ฝั่งของยายนะครับ ก็จะมีต้นขี้เหล็ก นะครับ แล้วก็มีข่าแดงยักษ์ ทุเรียนนะครับ ทุเรียนปลูกไว้ อันนี้ ยังไม่ถึงปีนะครับ นี่เพิ่งปลูกประมาณต้นฝน น่าจะประมาณสัก มิถุนายนนะครับ นี่ ปลูกข้างต้นกล้วยนี่แหละกำลังแตกยอดนะครับ ยอดกำลังเขียวเลย ทุเรียนหมอนทองนะครับ อันนี้เป็นลักษณะของ คลองน้ำของผมนะครับ ก็กว้างนะก็น่าจะ2เมตร 2เมตรครึ่ง ลึกก็น่าจะ2เมตรหรือเมตรครึ่งนะครับ ผมก็จะปลูก บัวนะครับ บัวแดงไว้ตรงกลาง แล้วก็เอาปลาทับทิมมาปล่อยนะครับร่องละประมาณ50ตัวนะครับ ตัวโตพอสมควรนะครับ อันนี้ทุเรียนคู่อีกคู่หนึ่งนะครับ เพิ่งปลูกประมาณมิถุนาเหมือนกัน นะครับ ก็อาทิตย์ก่อนหน้านู้นผมก็มาใส่ปุ๋ยนะครับ ก็กำลังแตกยอด อย่างที่ผมบอกวันนี้จะพาเดิน เข้าไปในข้างในร่องเป็นบางร่องนะครับ แต่จะพยายามเดินทุกร่อง อาจจะใช้เวลานิดนึงนะครับ ส่วนฝั่งนี้นะครับ ไม้ผลที่อยู่ตรงกลางนะครับ ผมปลูกเป็นต้นมะลินะครับ ต้นนี้ สูงเท่าไหร่ละ สูงกว่าผมแล้วครับ ต้นนี้น่าจะ2เมตรแล้วต้นนี้นะครับ มะลิผมก็จะปลูกระยะห่างก็ประมาณ6เมตร แล้วผมก็จะเอา ฝรั่งหงเป่าซื้อนะครับ มาปลูกสลับกันไว้ นะครับ ต้นมะลิก็กำลังแตกยอดนะครับ สวยเลยนะครับ มะลิเป็นไม้ป่านะครับ ที่ผลกินได้นะครับ ตัวนี้ก็เป็นไม้ระยะยาวนะครับ ก็ผลก็น่าจะออกประมาณสัก 5-6 ปี นะครับ ร่องนี้เหมือนกันนะครับ ซ้ายขวาเป็นหมาก ต้นมะพร้าว ต้น พยุง ตรงกลางก็จะเป็นไม้ผล อันนี้ก็เป็น มะม่วงน้ำดอกไม้สีทองนะครับ ตรงนี้ แทรกไปด้วยฝรั่งหงเป่าซื้อนะครับ มะม่วงนี่ได้กินดอกทั้งโอ้ไม่ใช่ ได้กินลูกทั้งหมดแล้วนะครับมะม่วง มะละกอ อะโวคาโดนะครับ เดี๋ยวพามาดูทุเรียน ต้นแรกนะครับ ของสวนผมก็จะมีอยู่ 3 ต้นนะครับ ที่เป็นทุเรียน ที่ปลูกชุดแรกเลยได้ปีกว่าๆกำลังสวยนะครับนี่ ทุเรียนผมไม่ได้ปลูกอะไรวุ่นวายนะครับ ผมก็เอา ถุงตั้งนะครับ แล้วก็โกยดินใส่นะครับ2 อาทิตย์ที่แล้วก็ใส่ปุ๋ย วันนี้ก็มาใส่ปุ๋ยเม็ดนะครับ กำลังสวยนะครับกำลังแตกยอด ต้นอ้วนเลยนะครับหวังว่าจะได้กินลูก ดูครับ มุมไหนก็จะมีแต่เครือกล้วยนะครับ เยอะนะครับ อีกประมาณสัก 2 อาทิตย์ น่าจะได้เอาไปขายเยอะเลย อย่างผมกลับวันนี้ก็ได้ไป3เครือนะครับ อันนี้เป็นต้นลิ้นจี่นครพนมนะครับ อันนี้ก็เป็นทุเรียนอีกต้นหนึ่งเพิ่งลงนะครับ เป็นทุเรียน เขาบอกว่าเป็นทุเรียนแคะอินโด นะครับ ปลูก2 ปีจะได้กินลูก แต่ไม่แน่ใจว่าจะใช่ไหมนะครับ มาดูร่องนี้อีกร่องหนึ่งนะครับ ก่อนอื่น โชว์เครือกล้วยก่อน วันนี้ให้ดูเครือกล้วยแบบ สะใจเลยนะครับ อันนี้ไม่น่าจะต่ำกว่า 12 หวี เครืออย่างใหญ่เลยนะครับ ร่องนี้ก็เหมือนกันนะครับ ไม้ผลผมก็จะเป็น มะม่วง อันนี้น่าจะเป็นมะม่วงเบาใต้ต้นแรกที่ปลูกไว้นะครับ ออกลูกแล้วนะครับ ไม้ผลระยะสั้นนี่ก็เป็นพวกมะม่วงมะละกอ ฝรั่งนะครับ ก็ได้กินลูกทั้งหมดแล้ว มะละกอต้นนี้สวยมากเลยนะครับ ลูกเต็มเลย ต้นมะริดนะครับ มะริด ไม้ระยะสั้นที่ผมปลูกที่ได้กินเลยก็จะเป็นพวกฝรั่ง พวกมะม่วงนะครับมะละกอ พวกตะไคร้นะครับ พวกข่า กล้วยนะครับ อันนี้เป็นระยะสั้น ส่วนระยะ กลางนะครับ ก็จะเป็น ไม้ผล นะครับ ก็จะเป็นพวกมะริดทุเรียน ลิ้นจี่ มะไฟอะไรพวกนี้ นะครับ คีเป้นะครับ มะละกอ มะละกอมะละกอนะครับ ดูกล้วยแต่ละเครือ อันนี้เป็นกล้วยหอมนะครับ กล้วยหอมทอง ก็น่าจะกี่หวีเนี่ย 1 2 3 7 หวีนะครับ อันนี้เป็นกล้วยน้ำว้านะครับ ไม่ต่ำกว่า 12 หวีนะครับ กล้วยน้ำว้า ต้นนี่น่าจะ 6 เมตรได้แล้วนะครับ ฝรั่งผมก็เริ่มติดลูกแล้วนะครับ มะริด นะครับ บางท่านที่ยังไม่รู้จักมะริดหรือว่ายังไม่เคยเข้ามาชมคลิปที่ผมทำเอาไว้นะครับ มะริดนะครับเป็นไม้ป่าที่สามารถกินผลได้นะครับ อันนี้ต้นมะริดตัวนี้ 2 เมตรน่าจะ 2 เมตรครึ่งแล้วนะครับ ไม้ป่าที่กินผลได้นะครับ ออกลูกก็ประมาณสัก 5-6 ปี นะครับ ส่วนเนื้อไม้เขาเป็นไม้เนื้อแข็งนะครับ สีดำ เอาไปทำกลองทำลูกระนาดทำด้ามมืดด้ามมีดด้ามปืนนะครับ ผมก็เลยลงไว้ประมาณ 13 ต้นนะครับ2ร่อง 12 13 ต้น ทุเรียน ต้น แรก 3 ต้นแรกนะครับของสวนผมที่ปลูกปีที่แล้ว ตัวนี้น่าจะ 1.50 เมตรแล้วนะครับกำลังแตกยอดเลย สวยนะครับนี่ ลุ้นกันว่าน้ำพองจะได้กินทุเรียนไหม นะครับ ผมก็เพิ่งมาพรวนดินแล้วก็ใส่ปุ๋ยให้นะครับ คลองของผมนี่เมื่อกี้ผมเห็นปลาทับทิมอยู่นะครับ ขึ้นมาหลายตัวเลย นะครับ ตัวโตแล้วนะครับ ผมปล่อยคลองละ20เอ้ยคลองละ50ตัว นะครับ ผมว่าอีกสักนิดนึงนะครับ เขาก็คงจะขยายพันธุ์ อันนี้ก็กล้วยนะครับ กล้วยปีนี้ราคาสูงมากเลยนะครับ ถ้าท่านไหนได้เดินตลาดนะครับ กล้วย หวีละ50หวีละ60นะครับ ก็ไม่ได้หวีใหญ่นะครับ กล้วยน้ำว้านะครับ ถ้าดูข่าวช่อง3นะครับ หวีละ80ก็มีนะครับ อันนี้เป็นทุเรียน3ต้นแรกที่ปลูกนะครับของ ครบรอบ1ปีต้นนี้ก็ น่าจะน้องสุดของ3ต้นแรกนะครับ ก็กำลังแตกยอดกำลังสวยนะครับ ส่วนร่องนี้นะครับเป็นไม้ผลที่เป็นต้นคีเป คีเปเนี่ยผมปลูกไว้ทั้งหมด 5-6 ต้นนะครับ ตอนนี้ก็เหลืออยู่3ต้น ก็ยังไม่สวยเท่าไหร่นะครับครบรอบปีหนึ่งแล้ว นะครับ ส่วนคีเปนะครับคีเปเป็นไม้ที่มาจากประเทศอินเดียนะครับ เป็นไม้ผลเหมือนกัน เขาบอกว่ากินแล้วนะครับ จะทำให้มีกลิ่นเหงื่อหอมกลิ่นกายหอมนะครับ ผมก็ปลูกไว้5ต้น ก็เหลืออยู่3ต้นนะครับ อันนี้เป็นมะม่วงโอ้โหผมก็ตัดแต่งกิ่งนะครับ เดี๋ยวดอกก็ออกนะครับ ตัดแต่งกิ่งได้ไม่ถึงเดือนนะครับนี่ อวดกล้วยอีกเครือสิครับ ใหญ่โตมโหฬารนะครับ กอนี้มี ออกเครือมาแล้ว2เครือนะครับ ดูสิครับแต่ละเครือ ถ้าเครือละ10หวีเอาตีหวีละ40บาทนะครับก็400แล้วนะครับไม่ขี้เหร่นะครับสำหรับใครที่จะปลูกกล้วยเป็นอาชีพ ถ้ามีเวลาทำนะครับ อันนี้คีเปนะครับ คีเปผมเหลือ3ต้น นะครับสำหรับใครที่จะปลูกกล้วยเป็นอาชีพนะครับหรือทำสวนเราก็ต้องมีสวนกล้วยนะครับผมว่ากล้วยน้ำว้าบ้านเรานี่แหละนะครับ เอาง่ายๆเลย นะครับไม่ต้องค้ำไม่ต้องอะไร นะครับ อันนี้ขนาดต้น กอผมไม่ได้แต่งนะครับ ก็มี เป็น10ต้นก็มีนะครับ อย่างกอนี้ก็มีอยู่3เครือนะครับ ไม่ขี้เหร่เลยเครือหนึ่งก็ ดูนะครับดู โอเคเลยนะครับ ก็แนะนำต้นกล้วยนะครับ คิดอะไรไม่ออกก็ให้ปลูกกล้วยนะครับ โอ้ยกล้วยอะไรเนี่ยทำไมแอบมาอยู่ตรงนี้ อันนี้ก็เป็นกล้วยน้ำว้านะครับ ถ้าผมได้ตัดแต่งได้สางก็คงจะสวยกว่านี้นะครับ อันนี้เป็นฝรั่งกิมจูโอ้ไม่ใช่นะครับฝรั่งหงปะซื้อที่ปลูกปีแรก ได้กินลูกนะครับหงปะซื้อนี่เป็นฝรั่งไส้แดงนะครับอร่อยนะครับ มีอยู่2ต้นนะครับที่ได้กินลูกแล้ว ต้นหมากที่ปลูกปีแรกนะครับดู อันนี้เมตรกว่าๆเมตร50แล้วนะครับ ที่ผมมาปลูกหมากนี่เป็นหมากสูงนะครับ ก็ตั้งใจที่จะให้เป็นวิวนะครับส่วนการตลาดว่าจะเอาไปขายไหนนี่เอาตรงๆผมก็ยังไม่มีแผนการตลาดสำหรับไอ้ หมากสูงนะครับ อันนี้ก็เป็นทุเรียนหมอนทองที่เพิ่งปลูกทุเรียนคู่นี้สวยนะครับนี่ ปลูกข้างต้นกล้วยนะครับ เขาว่าห้ามปลูกทุเรียนข้างต้นกล้วยผมก็มาปลูกนะครับ ผมก็ไม่ได้คุมสแลนนะครับตรงนี้ ก็ให้กล้วยนี่แหละเป็นพี่เลี้ยงนะครับ ต้นมะไฟนะครับมะไฟ2 เมตรแล้วนะครับ อันนี้เป็นกองขี้อ้อยเผานะครับที่ปลูกไว้ไม่ใช่ที่ผมซื้อไว้สำหรับรองก้นหลุมนะครับก็ลองบ้างไม่ลองบ้างนะครับ ส่วนกล้วยผมไม่ได้ลองเลย ผมก็ปลูกขุด หลุมจึ๊กๆ 2-3 จึ๊กแล้วผมก็ฝังเลย นะครับ สวนผมต้นไมยราบเยอะมากเลยนะครับ ขนาดเอาหน้าขนาดขุด ดินขึ้นมาถมหน้าดินแล้วนะครับก็ยังมีไมยราบขึ้นมาอีก คลองของผมทุกคลองนี่น้ำเต็มหมดแล้วนะครับนี่ บัวกำลังสวยเลย อันนี้เป็นร่องที่ติดกับ บ่อน้ำสองงานผมนะครับ ที่อยู่ฝั่งซ้ายมือที่ติดบ่อนี่อันนี้เป็นต้นจานนะครับ หรือต้นทองกวาวนะครับ ก็ปลูกไว้ประดับสวนนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นขนุนทวาย มะม่วง อันนี้เป็นเบาใต้นะครับ ต้นเงาะ นะครับ พยุงต้นนี้ก็ 3 เมตรแล้วนะครับ ปี 3 เดือน 4 เดือนนะครับ ก็ถ้าต้นเขาแข็งแรงก็ประมาณสัก 2 ปีกว่าๆก็จะเอาไม้ที่เป็นเสาออกนะครับ อันนี้เป็น มะไฟนะครับกำลังแตกยอดเลย นะครับ มะไฟ ต้นเงาะนะครับ ก็ไม่สวยเท่าไหร่ มะม่วง อันนี้มะม่วงอกร่องพันธุ์พื้นบ้านนะครับ ปลูกได้ 2 อาทิตย์ละ นะครับ แล้วก็มีละมุดอะไรเขาเรียก กระสวยมาเลยละครับ อันนี้เป็นละมุดที่เพาะจากเมล็ดนะครับ ผมซื้อมานะครับ ก็ถูกกว่าละมุดที่เป็นกิ่งตอนนะครับ ปลูกได้2 อาทิตย์กำลังแตกยอดนะครับ ตอนนี้ตอนแรกผมก็ว่าจะเอาที่ ตอนมานะครับ แต่ว่าก็ เราไม่ได้รีบร้อนอะไร เขาก็ว่า 2 ปีก็ออกลูกแล้วนะครับ ที่เป็นเพาะเมล็ด หลังจากการอัปเดตสวนแล้วผมก็คงต้องกลับมหาสารคามนะครับ ธุระเสร็จก็กลับนะครับ ได้อะไรไปบ้างวันนี้ อันนี้เป็น กล้วยหลงเหลือจากที่เอาไปรอบเมื่อกี้นะครับ ก็ไม่ใหญ่เท่าไหร่นะครับ ก็ได้ปลีกล้วยมาอยู่ทั้งหมด 7 ปลีกล้วย 7 ปลีนะครับ ถ้าเมื่อกี้เดี๋ยวเดินไปเอาอีกปีหนึ่งก็เป็น 8 ปีนะครับ ก็คิดง่ายๆนะครับ ถ้าปลีละ 10 บาทก็ 80 บาทแล้วนะครับ ผลผลิตจากกล้วย ส่วนกล้วยที่ได้ไปตอนที่แฟนได้ไปตอนวันเสาร์นะครับ ก็ไปได้ไป 3 เครือ ก็ประมาณ 20 กว่าหวี 20 หวีก็ หวีละ 40 บาทก็ 800 นะครับ ได้ค่าน้ำมันรถนะครับ ไม่ขี้เหร่นะครับ แนะนำว่าใครจะทำสวน แล้วก็ ควรจะมีกล้วยน้ำว้าติดสวนไว้นะครับ ก็อย่างน้อยก็เป็นค่าน้ำมัน ที่เรากลับมาเยี่ยมสวน นะครับ ผมเริ่มทำสวนครั้งแรกนะครับ ผมเริ่มทำสวนที่นี่นะครับ ผมเริ่มปรับที่นะครับ วันที่ 1 มีนาคมนะครับ ปี 2566 แล้วผมก็เริ่มลงต้นไม้นะครับ วันที่ 1 พฤษภาคมนะครับ ก็ 2 เดือนค่อยลงต้นไม้นะครับ ตอนนี้ก็กันยาแล้วนะครับ ก็ประมาณ 1 ปี 3 เดือนนะครับสำหรับการทำสวนไม้ป่าเศรษฐกิจ แล้วก็ผสมผสานไปด้วยไม้ผลนะครับ 1 ปี 3 เดือนกับการอัปเดตสวนนะครับ ผมก็ขอจบการอัปเดตประมาณนี้นะครับ ก็ขอขอบคุณครับ และสวัสดีครับ